ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ 2949 นะครับ 2,949 บาทนะครับ แพ็ค SM 599 ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก 1,175 แล้วก็ XL 2350 นะครับเพื่อนๆ ดู VIP ครับ ปกติมัน 250 VIP อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ 230 โคตรโหดอะครับนะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลยทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับเพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง MIE มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่ 36 ท่านแล้วนะครับนะ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ ไม่ใช่ทักมามั่วนะครับนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากทักมาสอบถามผมหรืออะไรสักอย่างนี่ทักไปในเพจเลยนะครับนะมีแอดมินตอบนะครับ แต่ในไลน์นี้อย่าทักมามั่วนะครับนะ ต้องขอชี้แจงกันหน่อยนะครับนะ โอเคครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับนะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับนะ ผมดูแลอย่างดีนะครับ โอเคนะครับ ไปขอบคุณครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาฟาร์มขยะโคตรแพงนะครับ ชิ้นละ700ครับเพื่อนๆนี่หัวใจนี้เลยนะครับ มาดูกันครับว่ามันแพงแค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับหัวใจ700ครับ โอ้โห อันอื่นสู้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สู้ไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้400เองนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย600 300โอ้โห ไม่มีอะไรสู้ได้เลยนะครับ คือผมได้ไปสรรหาไอประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กว่าจะเจอนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ มุมนี้เลยนะครับ มันจะมีกล่องของขวัญแค่2อันเองนะครับ แต่ถ้าเราตีไปแล้วมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับนะ ผมก็จะกินเป็นเด็ก4ขวด5ขวดแล้วกัน กดยังเนี่ยไม่กด มันแหลกมันแหลกครับ เด็ก5นะครับ กินแค่นี้นะครับ เพราะว่าลืมซื้อยามานะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ กินแค่นี้จริงๆครับ นะ ก็ยิงเลยนะครับ มัน100เอ้ย มัน110นะเลเวล เลเวลมัน110นะครับ ไม่สามารถกดธาตุได้นะครับเพื่อนๆยิงสดๆเลยนะครับไม่สามารถกดธาตุได้นะครับเลือดมันอยู่100,000นะครับตัวเนี้ย เลือดมันอยู่100,000นะครับ มันไม่สามารถกดธาตุได้นะครับแต่เราใส่การ์ดได้นะครับ นี่ใส่การ์ดนี้ได้นะครับ ใส่การ์ดนี้ได้นะครับใส่ไปเลย2ใบนะครับถูกนะครับการ์ด ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ดีสุดไหมแต่ผมหาทุกจุดแล้วนะครับ มันเดินนะครับมันไม่อยู่กับที่นะแต่ตรงมุมเนี้ยมันอยู่กับที่นะครับเห็นไหมเรายิงอยู่กับที่เลยไม่ต้องเดินไปไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงอื่นอ่ะเดินจนงงนะครับ เสียเวลามากนะครับเพราะว่าเรา การที่เราเดินอ่ะมันจะเสียเวลานะครับเราต้องหาจุดที่เราไม่ต้องเดินเยอะนะครับเดินงึกงึกงักงักก็พอนะครับอย่าไปเดินแบบเดินมั่วนะครับถ้าเดินมั่วเนี่ยผมบอกเลยว่า ยากนะครับเนี่ยถ้าจุดเนี้ยเราไม่มีเดินนะครับเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับยิงเรื่อยๆนะครับ ผมยิงเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห <laughs> ผมยิงอยู่100กว่านะครับ เอาเป็น อันนี้แล้วกันเพิ่มความยิงไว้ ออก เพิ่มมาอีก 4.5 นะครับ ปิดก่อน ปิดการต่อสู้ไม่ต้องต่อสู้นะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ยิงไวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไป200เพื่อนคิดว่ามันช้าไปหรือเปล่าครับ มันก็พอดีแล้วแหละครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้เกิดไวขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมมันไม่ได้เกิดไวครับมันเกิดพอดีเรายิงทันอ่ะ มันก็เลยพอดีไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็บางตัวบางครั้งผมก็ยิงไม่วันฮิตดูครับแป๊บเดียว140ครับ ขยะมันไม่ได้ถูกนะครับเพื่อนๆ140ครับแป๊บเดียว ผมกินเป็นอาหารเพล6จานนะครับแล้วก็เด็ก แล้วก็ยิงไวนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องยิงไวมากนะครับเพราะว่า มันเกิดไม่ไวเท่าไหร่นะมันเกิดพอดีอ่ะ มันเกิดพอดี ASPD 200ยิงชิวๆครับ ถ้าเรายิงไวกว่านี้มันก็จะยิงเป็น2ฮิต แต่ถ้า damage ไม่ถึงผมก็แนะนำยิง2ฮิตไวๆก็ได้นะครับ ผมบางครั้งผมก็ไม่ยิง one hit นะ บางครั้งผมก็ยิง 900,000 นะครับเพราะว่า damage ผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่แรงมากนะครับ ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ขยะมัน drop ง่ายนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ขยะอะไรมันจะ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับโคตรแพงด้วยนะครับ นะ ก็510นาทีนะครับเฮ้ยผมดองไว้3วัน เอาง่ายๆเลยไม่มีเวลาฟาร์มนะครับมีคนทักเข้ามาถามหาผมเยอะมากนะครับว่าพี่ทำไมถึงดอง ตอบไปตรงๆเลยนะครับไม่มีเวลานะครับนะผมก็กดยาลูกศิษย์อีก60นะครับมันก็เลยเป็น510นะครับยังแต่ ผมไม่ได้ไปฟังเพลงนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาครับแค่ฟาร์มนี้ก็ยังไม่มีเวลาเลย <laughs> นะครับประมาณนั้นนะ ตอนมาเงินผมมีอยู่12นะครับ ก็ขึ้นมา 100,000 ไวมากนะครับเพื่อนๆไม่มี VIP นะครับ VIP ไม่มีนะครับศูนย์เลยนะครับ นะตัวเนี้ยฟาร์มยันเลเวล140เลยนะครับชิวๆนะครับ มาประมาณ90ก็ได้ถ้าถึงนะ ถ้ายิงตายนะครับแต่ถ้ายิงไม่ตายก็2ฮิตก็ไหวอยู่นะครับแต่3ฮิตไม่น่ามานะครับ2ฮิตนี่ได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับดูขยะผมครับ197แล้วนะครับ ถึงมันเกิดช้าผมว่ามันก็โอเคนะ ดีกว่าเราไปวิ่งหาตีมอนนะครับโอกาสอันเนี้ยมันได้เยอะกว่านะครับ แต่มันจะตันเรานะครับ <laughs> ถ้าเราไม่ยิง one hit อ่ะ แต่ถ้าเรายิง one hit มันก็จะสบายหน่อย เพื่อนๆผมหงุดหงิดอะครับเดี๋ยวผมกลับเลย จริงๆผมเป็นคนที่ชอบยิงไวนะ ผมมาเห็นยิงช้าๆอย่างนี้ผมหงุดหงิดเพื่อนๆเคยเป็นไหม ใครที่เล่นสไนจะรู้นะครับถ้ายิงไม่ถึง300นี่หงุดหงิดจิ๊บหายนะครับผมขอซื้อยาก่อนไม่ไหวครับ ซื้อยาไอ้นี้เลย B เลยนะครับ5จาน โอเคครับ ผมหงุดหงิดจัดนะครับ ก็ตีไป11นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราต้องซื้อยาอีกนะครับรวมทุนนะใครที่ไปไม่เป็นตามผมมาเลยนะครับกดมาตรงนี้นะครับ กดมาตรงนี้แล้วก็กด F1 เลยนะครับนี่ ง่ายนะครับเพื่อนๆสบายนะครับ ไม่ต้องเดินมานะครับเพื่อนๆนี่พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็กดมาตรงกลางนะครับ เดินไปตรงกลางเลยนะครับ ไม่มีไฮไลท์นะคลิปนี้ อาจจะ ชิวๆหน่อยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีไฮไลท์นะครับก็เลย พาไปเลยถ้าตอนนี้เลยนะครับ พอดีผมไม่มี VIP นะผมก็เลยต้องเดินมานะครับป้ายพอเข้าไปตรงกล่องจุดกลางนี้แล้วเราก็ถึง F2 นะครับ สถานที่เราฟาร์มนะครับนี่ F2 นะครับมุมนี้เลยนะครับ บิงเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จับวาง จับวางให้ผมหน่อย จับวางนะเพื่อน จับวาง <laughs> โอ้โห จับวางอะไรล่ะ เดินเอาก็ได้นะครับ ไกลจัด เห็นไหม กล่องของขวัญตรงนี้ก็เยอะนะครับ แต่มันต้องเดินนะครับ จริงๆ ถ้าเราเดินอ่ะ เราจะเสียเวลามาก เพราะว่าผมเดินช้านะครับ แต่ถ้าใครมีการ์ด Moonlight ก็จัดเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ ผมก็เลยกิน AGI ไปก่อน หงุดหงิดนะเพื่อนๆ เคยเป็นไหม ยิงช้าๆนะผมหงุดหงิดชิบหาย เหตุผลที่ผมยิงช้าคือ ผมไม่กดนี่ครับ skill กด skill นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวล15มันจะกินน้อยกว่านี้นะครับ แต่ผมยังไปไม่ถึงนะ ผมต้อง job 40 ก่อนนะครับ ถึงจะเวล10ถึงจะเวล15ได้นะครับ ตอนนี้ job ผมเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ job ผม25แล้ว โอ้โห อีกโดนนะครับ ยิงไปขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ 260 ก็ยังดีนะครับ ดีกว่ายิง200นะ หงุดหงิดชิบหายเลยนะครับ ยิง200นะ เท่านี้ก็พอแล้วครับ เท่านี้ก็พอละ ยิงประมาณ260นะ แล้วถ้าใครยังไม่สุดนะครับ ก็กินเป็นอาหารนะครับ <laughs> ถ้าผมไปกินเป็นอาหารยิงไวนี่ผมบอกเลยว่าอืด <laughs> ยิงไม่ตายนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ไปดูครึ่งหลังกันนะครับ ว่าเฮ้ยแป๊บเดียว200แล้วนะครับเพื่อนๆ ไวมาก อย่าบอกใครนะครับ อย่าบอกใคร รู้กันแค่เรา2คนนะครับเพื่อนๆ ไปดูครึ่งหลังกัน Let's go นะครับเพื่อนๆก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนะ ผมฟาร์มยันในแดงเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ <laughs> ฟาร์มแดงเลยนะครับ ฟาร์มจนมันไม่กระดิกอะครับ เพื่อนๆดูไอ้ขยะผมนะครับ 3,000 เยเคโคตรเยอะครับ เงินสดได้ ลองขายขยะก่อน เงินสดได้ประมาณตีไปสัก M กว่านะครับ ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะเงินสดแต่ขยะนี่ผมบอกเลยว่าเพียบ เฮ้ย ได้อันนี้ด้วยนะครับ ลูกอม เอามัน drop ลูกอมด้วยเหรอครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมลืมนะครับเนี่ย มัน drop ลูกอมด้วยแฮะ ตีไป10,000ตัวนะครับ โอ้โห โหดจัด ใช่ครับ drop ลูกอมด้วยครับ โอ้โห สุดจัดครับ สายมานาห้ามพลาดเลยนะครับ หรือขายก็ได้นะครับ ขายก็ออกนะ แพงด้วยนะครับ ไป เราไปขายกันนะครับ เฮ้ย มันราคาเท่าไหร่เนี่ย 500 โอ้โห สุดจัด มานะครับ มาลองดูกันนะครับว่าเราได้เท่าไหร่ ขี้ โคตรโหดครับ โอ้โห 2M เลยนะครับเพื่อนๆ วางขายเลยนะครับ ลูกอมได้เท่าไหร่ครับ โอ้ลูกอมก็ได้นะครับเนี่ย สุดจัดเลยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเราจะไปฟาร์มที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ